เอาอีกแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นหนูท้องขาวนะครับดูท้องมันครับขาว โดนอีกแล้ว ต่อกันเลยครับ โอ้ครับแม่จ้าครับ ติดกันเลยครับ อันนี้3แล้วครับ ผมเพิ่งมาแค่929เองครับเจออีกแล้วเยี่ยแม่งเยอะ จีลองมึงหันไหมครับ มันจะได้หลายกว่านี้ครับก็จังติดตามผมนะครับ ก็แค่นี้นะครับผม คลิปนี้ผมจะพาทุกคนครับมาล่าหนูนะครับ ด้วยการห่างกับนะครับ วันนี้ผมก็อยู่หนองแนแดนนะครับวันนี้ก็มากับพานต้นครับ กับที่ผมได้มาครับนี่ครับผมจะให้เบิ้งนะครับ
ไปเลยครับกับ
อันนี้ยกแพ็คมานะครับ ยกแพ็คมา อันนี้กับยกโหลครับ12ครับ อันนี้ก็อีกประมาณเท่าไหร่กับบุ้งหูกันประมาณ6อันนะครับเห็นไหมนั่นมั้ย6กันละ ก็เป็นกับเล็กนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งนะครับนี่ครับเป็นแบบใหม่ๆครับ เปิดซิ่งครับบ่ได้ผูกเสียกย่างครับมือแรกนี่ถ้ามันแมวคาบไปก็ไปทั้งกับครับ ห่างสดครับ อาหาร ผมเอาเป็นอหย่างวะ
เป็นห้ำครับเป็นห้ำครับ
ห้ำนะห้ำนะครับเนาะ นี่ครับคนไม่เคยเห็นห้ำเนาะ ห้ำ เดี๋ยวจับให้เบิ้งนะครับห้ำง่ายครับเวลาเอาห้ำเห็นนี่ครับห้ำ ไปบุ้งจากห้ำกับเงินลุย นะครับ ก็ประมาณผมได้ประมาณ20กว่าหลังครับตัวนี้20กว่าหลังครับที่ห่างนี่ครับน้องในแดนครับ เพราะว่าหนูมันหลายครับท่านี้เราจะมาเบิ้งครับว่ามื้อแลงเนี่ยออกมานี่จะได้ยักตัวเนาะ แล้วก็อีกนึงครับขาดไม่ได้ครับ นี่ครับ ซ่อนนะครับเสือต้น
ซ่อนเอาไว้เห็นอย่างนี้ครับซ่อน
เดี๋ยวก็ที่หู้ครับว่าเอามาเห็นอย่างครับ
โอเคครับผมก็ รอไปชมที่การวิธีการทำนะครับ ว่าเขาทำยังไงนะครับผม
นะครับไปเบิ้งครับว่าห่างกันยังไงครับ
ก็ ไปกันเลยครับผมไป
เสียต้นกำลังห่าง
เสียหาที่แตกเงี้ยว่านายพันคือจะพักเนี่ยรถแมงไม่เสียอีกเมื่อไรก็เสียอยู่นี่
ในพั นต้น พันต้น
วางไว้ยังสี่ละเขา
เดี๋ยวอธิว่าซ่อนนะซ่อนเอาไว้ให้ยัง
เดี๋ยว
ซ่อนเอาไว้กันกับหนีบมือ
<laughs>
<laughs> นะครับ ซ่อนนี่ ตักหนึ่งนะครับเราจะเอาซ้อนนี้นะครับเอาไปโหยหน้ามันนะครับ
มันสิรันนะครับผม
ทานต้นค่อยๆนะครับเดี๋ยวมันลั่นครับ นะครับ
เข้ากับว่าเสียงของปู่ท่าในหนูยังไง
ภาพเป็นยังไงครับ
แต้ม
นะครับ
หนูตีนตำ
บอกถึงเคล็ดลับนะครับว่าห่างกับเป็นไงให้หนูไหล
เคล็ดลับแล้วครับ ก็ผมไม่มีอะไรนะครับก็วางอย่างนั้นเลยครับผม
นี่ครับวาง
วางธรรมชาติมันโหลดครับ
ไปตามทางมันนะครับจะไปวางมัวนะครับ มันก็คือห่างบ่วงครับ
ห่างแข้งมือกู
เอาห้าม ใส่ซ่อนนี่ก่อนเนาะ
เงียนใส่ซ้อนให้เก่าครับ
นี่นะครับซ่อน
บ้านเจ้าหนูเจ้าบ้านเจ้าหนูเจ้ากินหยังบ้านข่อยหนูกินห้ำกับข้าวโพดเด้อกับบักแตงหมู
ห้าม
ข้าวมัน
อันนี้ กลับที่เท่าไหร่แล้วครับโอ้ถึงเหลือหลายอยู่ <laughs> ได้ห่างเบิดเนี่ย
ไปเขา
ครับไป โอ้พันต้นคือแน่นอนเหรอวะ นี่ครับทางมันนะครับเทิงๆก็มีเขี้ยใหม่ เดี๋ยวปัดเอาอีกหน่อยนึงครับ
มาปาดก็ต้องมัดนะ
ไม่ต้องย่านหนีบมือครับระดับนี้
เจ็ดให้มันไม่ใส่อ่ะเจ็ด
เอา
กินหนูกินตั้ม
ใส่ซ้อนเนื้อ นี่ครับใส่ซ้อนตักใส่นะครับอย่าไปเอามือใส่นะครับ เล็บแตกนะครับผมบอกเลยเล็บแตก ครับไหลต่อ
ทางเต้น
นี่ครับโอ้
นี่เด้
เย้ครับหวยหนึ่ง
ไปหนึ่ง
นี่โอ้นี่ครับเปิ้งพี่น้องครับ
กลางเดินดีเลย
เขามันเนี่ยปอกกินไม่ไหมเลยเด้เนี่ยนี่หูมันเนี่ย งอขึ้นหลายแล้วครับงอขึ้นพอดีครับให้มันลอยๆอีกหน่อยครับเขาจะว่างห้างว่างห้ามได้
ลอยอยู่ดีบมือกูอีก
ให้จีก็ได้เอาคืนนี้ก็ได้
เอาวะ
เห็นมันเนี่ยครับอาศัยมันบาลันครับเพราะว่ากับแป้นมันเสมอดินครับนี่ครับเอา ว่างเลยครับพี่น้องครับว่างเลย
โอ้หนูผูกอยู่ตัวนี้อด
หนูพุกเอ้ยมันเป็นหนูตีนต่ำเด้อทันเลย นี่ครับหวยมันนะครับเดี๋ยวไม่เคยเห็นหนูครับวันนี้นะครับจะได้พามาล่าหนูแบบเอาจริงเอาจังครับ กับที่ผมซื้อมา ประมาณ21หลังนะครับประมาณ400ครับ400เพิ่นกระแถมให้หลังหนึ่งครับเป็น400เอ้ยเป็น21หลังนะครับตกหลังละ20 บาท
โอ้ใช่ไหม อ๋อใช่ไหม
นี่ครับเงื้อครับ จับอย่าไปจับเส้นเหล็กมันนะครับพี่น้องครับ จับในวางซีนะครับ
ซ่อนกูได้บานเฮ้ซ่อนกูว่าใช่
โอ้นั่นก่อน นี่ครับเหลืออีกหลายหลังอยู่คำพอดีนะครับ กล้องผมก็จะว่าเห็นนะครับมือแรงยังเอาไฟมาเตะแล้ว นะครับโอ้ยเรียบร้อยครับ
ไป
เป็น ชั่วก็อ้อยครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยมันต้องทาหนูเขาครับอันนี้หนูเขาปั๊บถือตายทันทีครับยางหยามยางเดียวเลย
ไปครับผูก จะพาไปเอา
โอเคครับก็เหลือ ห่างมาจนเหลือที่สองกลับครับ เฮ้ยหนูบ่ ทุกคนนี้นะครับหนูออกกลางวันเลยแสกๆเลย จากหนูจากงูครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ว่าผมว่าหนูแน่นอนครับเพราะว่าขวยมันแปลนมากเลย เฮ้ยตัวนี้ขวยนี่ นี่ นี่ นะครับขวยมันครับ โอ้ต้นพี่หางออกมาก่อนพี่ โอเคครับผมก็ห่างไปแล้วนะครับก็ประมาณไปเห็นขวยกันครับ ก็มั่นใจครับว่ามือเลี้ยงจะแน่นอนครับก็ถ้าส้มคลิปตอนแรกนะครับเด้อ ก็ หาไปกลับบ้านกินข้าวพักผ่อนกันนะครับประมาณทุ่มหนึ่งผมก็จะออกมาถ่ายใหม่นะครับ ถ้าเบิ้งครับ ไปแล้วครับ
โอเคครับผมก็ได้มาที่เรียบร้อยนะครับผมเมื่อกี้ผมก็ไปซื้อ
ไฟ
ไฟสายมาอีกอันหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี่ผมว่าจะเอา โทรศัพท์นะครับแต่มันเอาไม่ได้ครับโอเคครับว่ากับ ที่หนึ่งของเราจะได้ไหมครับต้องรอชมครับผมก็ไปด้วยครับ
ตอนนี้ก็คือเวลาประมาณทุ่มหนึ่งเฮ้ยทุ่มกว่าแล้วนะครับนี่คือจุดแรกนะ
ยังกลับดันเยอะ
เสียงกลับลั่นบักหลายหนึ่ง
นี่
แหงต้น
ถึงปะ
เคลียร์ซื้อ
ฮะ
เคลียร์ซื้อบ่กิน
เดี๋ยวเอา
เอาทำไม่ใช่อีก
ไม่ใช่นี่เลยซ่อนเดี๋ยวกูย่างมันกันเฮ้ยเดี๋ยวมันดิ
ถือแล้วนี่นะครับ
อีกตัวนี้ผมถึงแล้ว
นี่กำลังทุ่มหนึ่งนะครับเนี่ยไม่เชื่อดูนาฬิกาผมได้เลย
เอามาห่างอีกเอามาห่างอีกนู้มันไปแล้วมัน
เนี่ยครับ
ไปแล้วตัวนึงมัน
เวลาทุ่มครับหนูออกแล้วนะครับตัวเพิ่มเลย
เปิดออกมาห่างนู้
นะครับเปิดสักราชใหม่ หนูขึ้นแล้ว
เมีย
ไอ้ตัวนี้นะครับ
นี่ตัวนึงบนท้องมัน
ตัวนี้ไม่ลั่นนะครับตัวนี้มันเลียเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาฮัมใส่อีกนะครับ
นี่อีกตัวนึงหุ่นไปหุ่นละ
เฮ้ยหนูยังวิ่งเลยครับดูครับโดนอีกแล้วครับตัวนึง หนูเอาอีกแล้วครับอันนี้น่าจะเป็นหนูท้องขาวนะครับดูท้องมันครับขาว โดนอีกแล้ว
มาครับ
ต่อกันเลยครับ โอ้โหเป็นไหนครับเป็นไหน สูตรกับดักหนูนะครับไม่มีเขาได้กินเนี่ยผมบอก
แมงหนูไหลดิ
หลาย นะครับเดี๋ยวผมจะ ดักเหมือนเดิมนะครับโอ้ครับแม่จ้าครับ ติดกันเลยครับอันนี้3แล้วครับผมเพิ่งมาแค่929เองครับเจออีกแล้วเยี่ยแม่งเยอะจริง
นี่มันจะดังแต่บางหันดังบางหัน
หนูต้องขาวแล้วเยอะจริงเอา
เอาไปกันนู้นนี่นะฮะ อ่าฮะเออฮะ
ครับ 4ตัวแล้วครับแค่เที่ยวเดียวนะครับผมว่านี้มี20บวกอะ
มาไม่
คืนนี้มี20บวกนะครับ
ยอด
ทำได้ครับเชียดรับครับกับดักหนูครับได้ความ ได้ผลจริง
ได้ของ นี่มาใช่ยัง
ข่าวดีครับโดนอีกแล้วไหน เอาโหตัวที่5นะครับเนี่ยนะครับ เห็นครับคืออะไรนะกับ ตัวที่5นะครับ แม่ง ทำซะเลย
ตัวใหญ่ขึ้นก็เก่า
ตัวใหญ่เว้ยเออว่ะเวิร์ก
มา
ครับตัวที่5นะครับในรอบเดียวนะครับยังไม่ได้ยามรอบ2แค่1 ทุ่มก็ได้แค่นี้แล้ว ผมก็กู้มาด้วยนะครับไอ้พวกที่อยู่ในป่านะครับผมจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ให้หมดเลยเพราะมันเยอะนะครับ โอเคครับเราก็เอาฮัมใส่แล้วเราไปดูหลังที่ต่อไปนะครับไอ้ต้นว่าโดนอีกแล้วนะครับ <laughs> มีปืนยิงแล้วเฮ้ย
เมียงนี่ผุด
เฮ้ย
นึกถึงผุดหนู
โอ้นั่นดิ
นี่อันนี้นะอันนี้แหละ
โดนอีกแล้ว เหี้ยตัวใหญ่เหรอวะ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ เยอะผมบอกเลยคืนนี้มี20บวกนะครับ ตัวครับ ตัวที่6นะครับเนี่ย ครับเนี่ย
โอ้ยปวดแมงหนูหน่อย
ลั่นมั้งคะเนี่ย แหวแต่ห่างลั่นเหรอ้
โอ ดูหน่อย
โอ้ยยางมาแป๊บเดียวห่างปัด
หนูหน่อยปวดแมง้เลย
โอ ยซ้ำนี่กับเขาของกู
แต่ว่าเขาใหญ่หมดขนาดนี้มันหน่อยปวดนะ
ตาสวด นี่เวลาพักเบรกนะครับ รอบเดียวแล้วครับ <laughs> เต็มถุงเดียวเราจะเปิดให้ดูครับว่าได้กี่ตัวแล้วครับ มีบางที่ที่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับรอบแรกเราผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเอาศาสตร์มาแล้วก็ จอดรถอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมานับนะครับว่าได้กี่ตัวครับ รอบเดียวนะครับเนี่ย รอบแรกเราก็ได้ประมาณ1ตัว2ตัว3
ยังหนูนา
ขนาดนั่งดูหนูยังวิ่งเลย4 5 ก็6ตัวนะครับรอบแรกนะครับ <laughs> รอบ2เราจะประมาณกี่ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะครับรอบ2นะครับ หมอกลง ครับตอนนี้ก็รอบ2นะครับก็เป็นเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ไปดูกัน
เนี่ย
โอ้ตายสุดแน่เลือด
ตายมังหันตัวนี้
สุดๆเลยหน้าหักนะครับหน้าหักอันนี้หัวเหนียกแม่มึงหายไปเลยหัว นะครับ เอาละครับ
นี่
รอบ2นะ
นา
โอเคครับรอบ2ก็ไม่ค่อยมีเลยนะครับเป็นประมาณรอบ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ได้2ตัวนะครับบวกกับ รอบแรก6ตัวนะครับก็8ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกนะครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไปในบ้านไปอาบน้ำกินข้าวอะไรแล้วเราจะออกมาใหม่นะครับรอบเป็นรอบ3นะค่อยติดตามมาครับ ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นรอบที่3นะครับผมก็ไปส่งพานต้นเรียบร้อยเนาะ มาคนเดียวบาดนี้ เวลาก็ 4 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นเวลาที่หนูออกแล้วครับ เนื่องจาก <laughs> เที่ยว2ผมเนี่ยได้แค่2ตัวเนาะ เที่ยว3เนี่ยอาจจะหลายๆก็ได้เพราะว่าหนูมันออกแล้วนะเพื่อจะเบิดเลยก็ได้หนู ครับก็ได้แล้วครับตัวนึงครับ ว้าตัวบนนี้เอือบเลยวะ เนี่ยมั้ง ตัวบุกเอฟเลย นะครับตัวนึงนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกมอง2ครับ โอเคครับ รอบ2ของเราเหมือนกับ จะได้เหมือนรอบรอบ3ของเราเหมือนจะได้รอบ โอเคครับ <laughs> เข้ากลางตัวเลย คือนี่คือรอบ3นะครับที่ผมเดินนะครับมันก็ เป็นรอบ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ หนูเนี่ย <laughs> ได้2ตัวเองนะครับเดี๋ยวรอบที่4ผมก็จะกู้กลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่า กลับเนี่ยเป็น อุปกรณ์หาหนูที่ราคาแพงนะครับ เราควรจะเอากลับบ้านด้วยนะครับไม่สมควรที่จะเอาไว้ถึงเช้านะครับ ถ้าไว้ถึงเช้าเนี่ย มันก็ได้นะครับแต่ว่าคุณต้องมาแต่เช้านะครับแต่ผมเนี่ยมันหนาวนะครับ เราต้องกลับด้วยนะครับ นี่ก็คือหนูท้องขาวนะครับ เอ๊ะหนูตีนต่ำนี่หว่าใช่ปะ ช่างมันเถอะ โอเคครับ ก็หอดเที่ยวสุดท้ายแล้ว รอบที่4นะครับผมก็จะ เก็บใส่ถุงไว้น้ำนะครับ ต้องมีถุงดีๆนะครับเสือเหล็กมันเสีย นะครับว่าจะได้หลายคือยังรอบแรกวะ ตอนนี้ก็เป็นรอบ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ นี่ครับตัวแรกเลยครับ กูเลย โอเคครับก็ <coughs> หลังสุดท้ายเลยครับ ว่าจุดติดบ่ครับ โอ้ ก็ของถือ ของขาวครับผมเห็นมันแล่นอยู่นี่โดนแล้วครับ นะครับปลา ไหลดี เนี่ย ตัวสุดท้ายก็ยังไห้เนาะ อันนะครับ ก็อยู่หมองแถวผมนั่งนี่แหละครับ ง่ายมาก อันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ ยามรอบสุดท้ายแล้วอันนี้ก็เป็นกลับครับ นะครับหนู รอบสองก็ได้แค่หาตัวนะครับบ่ได้หลายหลาย นะครับ เดี๋ยวผมจะไปร่วมหนูที่บ้านนะครับว่าได้จักตัวนะครับเนาะ ภายในแค่ฮอด5 ทุ่มเนาะ มันจะดีกว่าเอาปืนไปยิงได้บ่ก็บ่แน่นะครับ ครับยังไปเบิ่งตอนเลี้ยงหนูให้เบิ่งนะครับว่า กับ21หลังเนี่ยได้หนูจักตัวครับภายในแค่คืนเดียว ครับ เอาละครับก็ร่วมไปเบิ่งนะครับหนู ครับ 1 2 3 4 13ตัวครับบ่นับตัวนี้ที่ได้ว่างเว้นนะครับที่ติดเหี่ยวเขาเนาะ14ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหนูเนี่ยผมได้ครับ13ตัวภายในแค่คืนเดียวนะครับอายุเด็กก็ที่ได้หลายก็นี่อยู่ ถ้าใหญ่มองไปเรื่อยครับ ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องนี้ครับอยากให้ผมเฮ็ดคลิปหากินแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับเพราะว่าผมก็สิเฮ็ดแต่คลิปเที่ยวเนาะ นะครับกับลงทุนแค่อันละ20 บาทนะครับ ถ้าเขาห่างซุมือครับได้เงินคืนแน่นอนผมบอกเลย นะครับได้หลายพร้อมอันนี้คือแค่ คือญาติมองห่างนะครับนอกจากมันมีคนนะครับมาห่างเหี่ยวก่อนผมก็เลยย้ายไปนะครับ มันคำแล้วก็เลยได้มองนั่นแหละครับห่างก็เลยได้แค่นี้แหละครับหนูปกติต้อง20ขึ้นครับขึ้นหนึ่ง เลือดจะไหลกันก็ได้ครับแต่ถือมองว่าเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะเฮ็ด เป็น EP 2นะครับว่า จะไปมองที่เขาจะเอาไปหานะครับ เขาจะล้อมมึงหันไหมครับมันจะได้หลายกว่านี้ครับก็จังติดตามผมนะครับก็แค่นี้นะครับผมก็จะขอลานะครับหานอน นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ